สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงไวรัสม้าโทรจันนะครับผม ม้าโทรจันคืออะไรต่างจากไวรัสอย่างไร ม้าโทรจันเป็นซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่สร้างขึ้นเพื่อต้องการเข้าถึงรหัสผ่าน ข้อมูลผู้ใช้หมายเลขบัญชีต่างๆ เก็บข้อมูลตามที่แฮกเกอร์ต้องการ โดยแฮกเกอร์จะแอบปล่อยโปรแกรมม้าโทรจันเข้าไปยังเครื่องเป้าหมาย เพื่อหวังข้อมูลบางอย่างจากเครื่องเป้าหมาย เพื่อขโมยข้อมูล เหตุใดม้าโทรจันจึงไม่ใช่ไวรัส จริงๆ แล้วม้าโทรจันเป็นเพียงระบบเก็บข้อมูลตามที่ต้องการเพียงอย่างเดียว ไม่มีคำสั่งที่เป็นอันตรายต่อเครื่อง จึงถือว่าม้าโทรจันไม่ใช่ไวรัส ฉะนั้นม้าโทรจันจึงมีความแตกต่างจากไวรัสโดยสิ้นสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างไรก็อันตรายต่อผู้ที่ถูกโจมโจมตีด้วย ม้าโทรจันอยู่อยู่ดี เพราะข้อมูลที่สำคัญ ของถูกขโมยโดยผ่านม้าโทรจันนั่นเองสำหรับชื่อของม้าโทรจันเกิดขึ้นจากประวัติ สงครามเมืองทรอย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ม้าโทรจันหรือม้าไม้เมืองทรอย เป็นม้าขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้ จากมหากาพย์อีเลียน เรื่องสงครามเมืองทรอย ม้าไม้นี้เกิดขึ้นจากอุบายของโอดิโอดิเซีย ในการบุกเข้าเมืองทรอยที่มีป้อมปราการแข็งแกร่งหลังจากที่รบยืดเยื้อมานานถึงสิบปี ด้วยการให้ม้าทหารสร้างม้าไม้นี้ขึ้นมาแล้วลากไปวางไว้หน้ากำแพงเมืองทรอย แล้วให้ทหารกรีกแสร้งทำเป็นล้าถอยออกไป เมื่อชาวทรอยเห็นแล้วเข้าใจว่า เป็นบรรณาการที่ทางฝ่ายกรีกสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าและล่าถอยไปแล้ว จึงลากเข้าไปไว้ในเมืองและฉลองชัยชนะ เมื่อตกดึกทหารกรีกที่ซ่อนตัวในม้าม้าไม้นี้ ก็ไต่ลงมาเผาเมืองและปล้นเมืองทรอยได้เป็นที่สำเร็จ ปัจจุบันม้าโทรจันได้กลายมาเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษและเป็นชื่อของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เมืองชาชานักกาเลประเภทประเทศตุรกีซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของเมืองทรอยจริงตามประวัติศาสตร์ ทางผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องทรอยเมื่อปีคศสองพันสี่ ก็ได้มอบม้าไม้ตัวนี้ใช้ในเรื่องให้แก่ให้แก่เมือง ซึ่งกลายเป็นจุดสนใจและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองด้วย ชนิดของไวรัสม้าโทรจัน ในขณะที่โทรจันบ่อยครั้งถูกจัดเป็นไวรัสซึ่งไม่ถูกต้องทางเทคนิค ไวรัสคอมพิวเตอร์จะพยายามแพร่การไวรัสยังทุกที่เป็นไปได้ ในขณะที่โทรจันเป็นเพียงโปรแกรมเดียว และมีเป้าหมายเช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง Rootkit Rootkit ทำงานโดยการซ่อนตัวอยู่ในกิจกรรมบางอย่างในระบบคอมพิวเตอร์ของคุณ ช่วยให้ทำงานได้โดยไม่ถูกตรวจจับเพื่อเพิ่มเวลาและปริมาณการทำลายที่อาจได้รับจากการติดมัลแวร์เพียงอย่างเดียว สอง Backdoor โทรจัน Backdoor ใช้สิทธิ์ในการควบคุมระยะไกลกับเจ้าของ ให้พวกเขาสามารถแก้ไข ส่ง ดาวน์โหลด และลบไฟล์ต่างๆ ได้ บ่อยครั้งที่โทรจันที่ถูกใช้เพื่อขโมยอุปกรณ์ส่วนบุคคลเพื่อทำกิจกรรมทางอาญา สาม Exploit เป็น Exploit ทำงานโดยใช้ผลประโยชน์ของช่องว่างความปลอดภัยภายในซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแอปเฉพาะหรือปฏิบัติการ มันก็สามารถจัดการกับช่องโหว่เพื่อเข้าถึงไฟล์ของคุณได้โดยตรง สี่ การโจมตีโดยปฏิเสธการให้บริการ โทรจันนี้เรียกร้องให้คอมพิวเตอร์ของคุณส่งคำขอนับไม่ถ้วนไปยัง ยู อาร์ แอล เฉพาะเจาะจงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานมากเกินไปและปิดปิดเว็บไซต์ ห้า สปายแวร์ สปายแวร์มีเป้าหมายในการดักจับข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ เป้าหมายนี้จะสำเร็จได้โดยการคัดลอกไฟล์ของคุณ หรือใช้หน้าจอที่ใช้โปรแกรมดักจับคีย์เพื่อบันทึกว่าคุณพิมพ์อะไรและเข้าไปเยี่ยมเว็บไซต์เว็บไซต์ใดบ้าง หก แรนซัมแวร์ เป็นการโจมตีโดยเรียกค่าไถ่ที่มักดำเนินการโดยใช้โทรจัน เมื่อมัลแวร์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ของคุณแล้ว มันจะล็อกไม่ให้คุณเข้าถึงข้อมูลบางส่วน วิธีเดียวที่จะเข้าถึงได้คือต้องจ่ายเงินค่าไถ่ ที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือโทรจันประเภททั่วไปที่มีเป้าหมายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ส่วนใหญ่แล้วจะมุ่งเน้นไปที่การขโมยข้อมูลทางการเงิน ที่อาจรวมไปถึงข้อมูลธนาคาร ข้อมูลการวางเดิมพันออนไลน์ ล็อกอิน ไอ เอ็ม ข้อมูลติดต่อส่วนบุคคล ข้อมูลโทรศัพท์ และอื่นๆอีกมากมาย
แอนตี้ไวรัสที่ดีที่สุดสำหรับม้าโทรจัน ไม่ใช่ซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสทุกโปรแกรมมีความสามารถในการตรวจจับม้าโทรจันได้ ที่จริงแล้วตัวเลือกราคาถูกหรือฟรีมีมากมาย เป็นที่แอบแฝงของมัลแวร์ หนึ่ง Norton Antivirus เป็นแบรนด์ที่รู้จักและน่าเชื่อถือระดับโลกที่มีอัตราการป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น่าประทับใจ การใช้ฟีเจอร์ Live Update คุณสามารถสแกนทุกสิ่งที่ปัจจุบันเป็นที่รู้จัก หรือคือม้าโทรจันได้กักกันไฟล์ที่ติดไวรัสและลบภัยคุกคามจากระบบ สำหรับตัวเลือกที่ไม่แพง Norton Power สัญญาจะสแกนและขจัดมัลแวร์ออกให้ฟรี สอง Bitdefender เป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในแอนตี้ไวรัสที่วางที่ไว้วางใจได้มากที่สุด เชี่ยวชาญในด้านการระบุมัลแวร์และแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเสนอการปกป้องแบบเรียลไทม์และตัวกรองเว็บไซต์ที่อ้างว่าสามารถตรวจจับได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทยังมอบเครื่องมือเฉพาะสำหรับภัยคุกคามโทรจันที่รุนแรง ซึ่งถือว่าช่วยได้มากจริงๆ Avast จะไม่ใช่แอนตี้ไวรัสที่ทรงพลัง แต่ก็ยังเสนอเวอร์ชันที่ฟรีในราคาย่อมเยา ที่มาพร้อมกับเครื่องมือกำจัดโทรจัน แอปนี้ได้คะแนนยอดเยี่ยมจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมและยังให้ฟีเจอร์ล้างเบราว์เซอร์และฟีเจอร์ป้องกันรหัสผ่านมาอีกด้วย เป้าหมายโทรจัน การอัปโหลดและดาวน์โหลดไฟล์ การคัดลอกลิงก์ปลอมที่นำไปสู่เว็บไซต์ปลอมหรือห้องแชทหรือเว็บไซต์ลงทะเบียนอื่นๆ รบกวนการทำงานของผู้ใช้เพื่อความสนุกอาจเพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่น การขโมยข้อมูลที่มีค่าหรือความลับรวมถึงข้อมูลสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์สำหรับการเข้าถึงทรัพยากร การเข้ารหัสไฟล์พร้อมรหัสโจมตีไวรัส การกระจายตัวของผู้อื่น มัลแวร์เช่นไวรัสโทรจันประเภทนี้เรียกว่าหยดน้ำ ความป่าเถื่อนการทำลายล้าง การลบหรือเขียนข้อมูลใหม่บนดิสก์ ความเสียหายของของไฟล์หรือความเสียหายอย่างหนัก และอุปกรณ์การปิดหรือปฏิเสธการให้บริการระบบคอมพิวเตอร์เครือข่าย รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของบ็อตเน็ตเพื่อระเบียบการโจมตีดอสบนคอมพิวเตอร์เป้าหมายคือซอฟต์แวร์ พร้อมกันจากคอมพิวเตอร์ที่ติดเชื้อหลายเครื่องหรือสแปมในการทำเช่นนี้บางครั้งใช้ลูกผสมโทรจันโทรจันฮอสและเครือข่ายโปรแกรมที่มีความสามารถในการแพร่กระจายด้วยความเร็วสูง เครือข่ายเครือข่ายคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ที่ติดเชื้อที่น่าตื่นเต้นในเครือข่ายซอมบี้
เป้าหมายโทรจัน รวบรวมที่อยู่อีเมลและเพื่อส่งสแปม ควบคุมคอมพิวเตอร์โดยตรง การสร้างแนบผู้ใช้ และการบอกข้อมูลส่วนบุคคล การลงทะเบียน การกดแป้น การได้รับการเข้าถึงทรัพยากรของคอมพิวเตอร์เอง หรือทรัพยากรที่สามที่สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ติดตั้งแบ็กดอร์ การใช้โมเด็มโทรศัพท์สำหรับโทรออกซึ่งมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการโทรศัพท์ ปิดการใช้งานหรือรบกวนการทำงานของโปรแกรมป้องกันไวรัสและไฟร์วอลล์ โทรจันไม่เป็นอันตรายในตัวตัวมันไม่สามารถโจมตีคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงซึ่งแตกต่างจากไวรัสคอมพิวเตอร์ เขาพึ่งมีโปรแกรมอื่นที่จะทำความเสียหายหรือเปิดประตูให้แฮกเกอร์อีกครั้งคุณจะต้องระมัดระวังให้ความสำคัญเสมอและใช้ความเข้าใจที่สมเหตุสมผลของคุณ ธนาคารของคุณมีแนวโน้มที่จะส่งเอกสารถึงคุณอย่างไร อีเมลอย่างคลิกลิงก์ในอีเมลและไม่ใช่ทันทีเมื่อเนื้อหาของคุณเหมือนสแปม ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสบนคอมพิวเตอร์ของคุณและปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ อาการของการติดเชื้อโทรจัน ลักษณะที่ปรากฏในการทำงานอัตโนมัติของ Registry Application ใหม่ แสดงการดาวน์โหลดโปรแกรมวิดีโอเกมหนังโป๊และเว็บไซต์ลามกที่คุณไม่ได้อัปโหลดหรือเยี่ยมชม การสร้างภาพหน้าจอ การเปิดและปิดคอนโซล ซี ดี รอม การเล่นเสียง หรือภาพการสาธิตภาพถ่าย รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ในช่วงเริ่มต้นโปรแกรมที่ติดไวรัส การสุ่มและการพิจารณาพิจารณาปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ การป้องกันโทรจัน การตรวจจับการทำงานของโปรแกรมโทรจันที่ทันสมัยในคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นค่อนข้างยาก อย่างไรก็ตามเราสามารถเน้นคำแนะนำต่อไปนี้สำหรับการตรวจจับและลบโทรจัน หนึ่ง ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสตรวจสอบให้แน่ใจว่าใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสเพื่อสแกนไฟล์และดิสก์ในขณะที่อัปเดตฐานข้อมูลต่อต้านไวรัสผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นประจำ สอง ติดตั้งไฟร์วอลล์ส่วนบุคคล และเข้าใช้การตั้งค่าอย่างระมัดระวัง สัญญาณหลักของการทำงานของโทรจันคือ พอร์ตเปิดพิเศษ เมื่อคุณเริ่มเซิร์ฟเวอร์ของโทรจัน ไฟร์วอลล์จะบล็อกพอร์ตจากด้านในซึ่งจะเป็นการลบการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ไฟร์วอลล์ในการป้องกันเพิ่มเติมจากอย่างไรก็ตาม ในทางกลับกันผู้ใช้จะรบกวนการตอบสนองต่อคำขอของโปรแกรมสำหรับการดำเนินงานของบริการอย่าง และสำหรับการส่งข้อมูลผ่านพอร์ตเฉพาะอย่างต่อเนื่อง สาม กำจัดจำกัดจำนวนบุคคลภายนอกที่สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของคุณ เนื่องจากโทรจันและไวรัสจำนวนมากจะถูกถ่ายโอนผ่านสื่อภายนอก ขอแนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะสำหรับบัญชีที่สำคัญโดยเฉพาะ
สี่ อย่าดาวน์โหลดไฟล์และภาพถ่ายจากเว็บไซต์ที่น่าสงสัย บ่อยครั้งที่รูปถ่ายและเซิร์ฟเวอร์ของโทรจันถูกจัดขึ้นพร้อมกันเข้าเข้าด้วยกันเพื่อทำให้ผู้ใช้ตื่นตัวขึ้นและปัจจัยนี้ไม่ต้องสงสัยเลย นี่คือโทรจันปลอมตัวเป็นภาพในเวลาเดียวกัน ไอคอนจะมาจากภาพ แต่ส่วนขยายจะคงอยู่ หลังจากคลิกครั้งที่สองที่รูปถ่ายโทรจันจะเริ่มการทำงานได้ตามปกติ ห้า อย่าใช้โปรแกรมที่สงสัยว่าเร่งความเร็วการทำงานของคอมพิวเตอร์บนอินเทอร์เน็ตหลาย ๆ ครั้งในเวลาเดียวกัน ควรใช้ความสนใจกับไอคอนโปรแกรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับใครมาก่อน ในกรณีนี้คุณสามารถถามคำถามผู้ส่งและหากไม่มีคำตอบในเชิงบวกให้ลบโปรแกรมดังกล่าว หก เมื่อได้รับจดหมายจากผู้รับที่ไม่รู้จักควรให้ความสนใจเป็นพิเศษกับไฟล์นามสกุลที่แนบมา เป็นไปได้ที่จะอำพรางชื่อนามสกุลไฟล์ไวรัสด้วยด้วยการสิ้นสุดแบบดับเบิลและสามารถแยกตัวอักษรได้มากมาย ช่องว่างหรือย้ายไปที่บรรทัดถัดไปเมื่อได้รับจดหมายพร้อมไฟล์แนบที่แนบมา อย่าเปิดทันทีและดูไฟล์ หากเป็นไปได้ควรบันทึกลงดิสก์แล้วตรวจสอบโปรแกรมป้องกันไวรัส และจากนั้นจึงเปิดเท่านั้น หากพบไวรัสในไฟล์เก็บถาวร คุณต้องลบไฟล์เก็บถาวรทั้งหมดทันที โดยไม่พยายามบันทึกหรือเปิดไฟล์โดยเฉพาะ เจ็ด ถ้าคุณใช้ระบบ Windows เอ็กซ์ พี จากนั้นหากคุณเสี่ยงต่อการเปิดไฟล์ที่ติดไวรัส ให้สร้างจุดคืนค่า สำหรับ Windows เก้าสิบแปด ขอแนะนำให้ตั้งติดตั้งโปรแกรมที่คล้ายกันซึ่งอนุญาตให้คุณย้อนกลับระบบ แปด เมื่อใช้จดหมายมาตรฐาน ไคลเอนต์ Windows Outlook ควรปิดใช้งานการรับจดหมายอัตโนมัติซึ่งสามารถเปิดใช้งานรหัสโทรจันซึ่งอยู่ในเนื้อหาจดหมายแทนที่จะเป็น Outlook Express คุณสามารถใช้ The Bat Client อีเมลที่ปลอดภัยและรวดเร็วกว่าซึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในที่ดีที่สุด เก้า ตรวจสอบงานและบริการที่ทำงานอยู่บนระบบ การปฏิบัติแสดงให้เห็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโทรจันได้รับการลงทะเบียนเพื่อใช้ในการลงทะเบียนระบบ ในการลบโทรจันออกจากระบบอย่างมีประสิทธิภาพ คุณต้องลบรายการ Registry หรือบรรทัดที่เริ่มต้นจากนั้น รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์แล้วจึงลบไฟล์นี้อย่างสงบ สิบ หาก พี ซี ทำงานอย่างน่าสงสัยและจำเป็นต้องทำงานต่อไป ให้ป้อนชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของคุณในหน้าต่างด้วยตนเองโดยไม่ไม่ผ่านการบันทึกในเบราว์เซอร์หรือในโปรแกรมรับส่งเมล สิบเอ็ด แนะนำให้ทำสำเนาไฟล์สำคัญบันทึกไว้ในฟลอปปี้ดิสก์หรือ ซี ดี วิธีนี้จะช่วยให้กู้คืนข้อมูลที่สูญหายได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความผิดพลาดของระบบที่อาจเกิดขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ